ค่ะก็วันนี้นะคะเป็นงานอีเวนต์ของ โฟร์ ยู ทู เอ็กซ์ โฟร์ อี นั่นเอง ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของ โฟร์ ยู ทู ด้วยเนาะที่จัดอีเวนต์นี้ขึ้นมาบอกเลยว่าพวกเราทุกคนตื่นเต้นมากๆ
ใช่ ใช
เพราะว่า
่
วันนี้เปิดตัวด้วยการเดินแบบเลยของพวกเรา
ใช
โฟร์อี
่
บอกเลยว่าไม่เคยเดินที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็
กัน
มี blocking ตอนเช้าค่ะตอนเช้าก็ถามว่าพี่อ่ยากให้เดินแบบตึงๆนางแบบเลย
เออใช
หรือว่าอยากให้เป็น character อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นตัวเองได้
อืม
ตัวเองเคล็ดลับก็คือว่ามั่นใจค่ะ
เลย
อ่า
มั่นใจไว้ก่อน
มั่นใจเราจะสวยเอง
ใช่
อ่าผลิตภัณฑ์ที่ถือใช่ไหมคะ
เริ่มแต่ไม่
อ๋อค่ะ ถ้าเป็นของเราวันนี้ที่ถือจะเป็นตัว โฟร์ ยู ทู Blush On ค่ะ ก็คือเป็น blush on มี ยี่สิบเจ็ด สี ใช่ ค่ะ ส่วนของพานนะคะก็จะเป็นตัวอายไลเนอร์แล้วก็ตัวมาสคาร่าค่ะ มีสองตัวค่ะ
ค่ะของโจก็จะเป็นลิปค่ะรุ่น Harder ค่ะมี สิบหก สี
ของพันเป็น powder matte lipstick ค่ะ เป็นเอ่อลิปเนื้อแป้งเนาะมี สิบสอง สีเยอะมาก
ค่ะ ของออมนะคะที่ถือมาก็จะเป็น Lip โฟร์ ยู ทู Bling Bling ค่ะ จะเป็นเนื้อ glitter กับเนื้อ matte ค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง สีค่ะ สวยมาก
ของไอเป็น lip tint ค่ะ jelly tint มี เก้า สีค่ะ
ของหนูเป็นตัว Hey Rainbow
เป็น blush on แบบหนา
ใช่ค่ะ คือ โฟร์อีฟ
ใช่
เราแอบหนีไปญี่ปุ่นมา
อ่า
ใช
ใช่แล้วเราก็กลับมาแล้วก็หนูก็ติดโควิด
่
คนอื่นน่ะได้เจอกันงาน Cat แต่ว่าหนูได้เจอแฟนคลับงานแรกเลย ตั้งแต่หายไป
อืม
เดือนหนึ่งค่ะ
ดีใจ
ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ
ใช
ใช
รู้สึกข่ อบ
่
ดีใจที่ยังมาเจอกันตลอดค่ะ น่ารักมาก
ใช
ๆ เลยค่ะก็หวังว่าจะตามพวกเราต่อไปในงานหน้าเรื่อย
่
ๆ นะคะ
ใช
ใช่่
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เรียกได้ว่า วันนั้นตอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าบัตรโซเอาตอนนั้นยังมีแค่รอบเดียวเนาะโหพว่กเราทุกคนแบบตกใจอะตกใจมากๆ
ใช
แล้วก็ดีใจและที่สำคัญขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้เอ่อมีรอบสองนี้เกิดขึ้นมา ก็พวกเราทำเต็มที่แล้วก็ซุ่มซ้อมกันอย่างหนักมากเลยค่ะ
ใช
กระซิบค่ะกระซิบรอบสองเหลือไม่กี่ที่นั่งแล้วนะคะ
่
ใช
รีบไป่ตามกันได้นะ
ใช่ อุ้ย
ฝั่งนู้นบ้างไหม
มันเป็นความลับค่ะ
โอเค
ก็เอาเป็นว่าทุกคนจะรู้สึก
ใช
รู้สึกเซอร์ไพรส์อ่ะ
่
อ่า
รู้สึกเซอร์ไพรส์ค่ะ
เราเราเตรียมโชว์อย่างดีค่ะ
ใช่
เอา
อันนี้ก็ต้อง
ในงานค่ะใช่ต้องรอดูใน
ก็ต้อง
ก็ต้องรอดู
งาน
ต้องรอดู
ว่าอะไรยังไง
ไม่แน่ค่ะ
อาจจะเป็นพ่อแม่อาจจะเป็นพี่น้อง
ไม่แน่นะ
ไม่ไม่แน่หนูกับโจอาจจะเอาแมวขึ้น
ญาติอะไรอย่างงี้ค่ะ
เอาแมวมาก็ได้
มาก็ได้
กระซิบค่ะ บัตรเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ฝ่ายขายฝ่ายขาย
แล้ว
ใช่ อยากให้มามาก
ตัวเองแล้วก็ฝากกิจกรรมของ โอ
เอออายไหม
ไอ
อ่ะเอาเลย
ค่ะ สำหรับ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตอนนี้เขาก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ที่ Eve and Boy นะคะทุกคน ใครอยากสวยแบบพวกเรา อุ้ย
อุ้ย
ได้เหรอพูดได้เหรออ่ะใครที่อยากใช้เครื่องสำอางดีๆ
อุ้ยได้เลยเหรอ
แบบพวกเราก็มาเลือกซื้อกันได้นะคะที่ โฟร์ ยู ทู ค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ โฟร์ Eve The First Concert ค่ะ วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ธันวาคมนี้ ใครอยากรู้ว่าจะโชว์อะไรก็ต้องมาซื้อบัตรรอดูพวกเรานะคะ
เย้
เย้
คุ้มแน่นอนค่ะ
โฟร์ ยู ทู เป็นสปอนเซอร์ด้วยค่ะ
ใช
เลิศ เลิศ
่ ไม่ไปไม่ได้แล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ